ไล่แขน งัดด้วยศอก ว่ายังไงนะครับนี่ ทางผู้บรรยายไม่ได้เอาแว่นมาก็ต้องใช้การพิจารณากันอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าติดแว่นมาน่าจะสนุกกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่น้องชาวแฟนหมัดแฟนมวยด้วยนะครับ ใช้การกระตุกนะครับนี่ ถ้าภาษามวยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการหักเหลี่ยมนะครับนี่กระตุกเหลี่ยม ไล่แขน กันด้วยเข่าขึ้นด้วยศอกขวา ขึ้น เสียบด้วย ซ้าย ว่ายังไง ไม่ต้องไปมองพี่เลี้ยงนะครับนี่ เราขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นี่ มีอะไรต้องออกให้หมด เอา โอ้กรรมการ <laughs> สนุกนะครับกับแดนเซอร์ของเรานะครับ มีการโยกมีการแยกมีการอ้อหออ้อหอ เอา เด้งด้วยขวาศอกด้วย ศอกขวาศอก ขวา เอา จะปล่อยให้ข้างเดียวออกอาวุธนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับนี่ มันต้องมีจังหวะและโอกาสนะ ว่ายังไง ยกแล้วอีกทีหนึ่งนะครับนี่ มวยแบบนี้เขาเรียกว่า พี่เลี้ยงแคมป์มวยนี่ ชอบนักชอบหนานะครับเพราะว่ามวยใจถึงนะครับ เอา ยก